366 วัน เป็นมากกว่าปฏิทิน แต่ละหน้าในปฏิทินกำลังแนะนำความคิดที่ให้พลังและแรงบันดาลใจแก่คุณ ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเบิกบานใจ มาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดที่ดี เพราะอารมณ์และความรู้สึกขึ้นอยู่กับวิธีคิด คิดดีจึงรู้สึกดี นำไปสู่คำพูดที่น่าฟังการกระทำที่ถูกต้อง เมื่อทำทุกวันคุณก็จะกลายเป็นคนใหม่ มีบุคลิกภาพใหม่และชะตาชีวิตที่สดใส บัตรเครดิตทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าหากไม่มีวินัยในการใช้จ่ายก็จะกลายเป็นความทุกข์มหันต์ ดังนั้นเราขอเสนอบัตรพลังใจที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ให้พลังในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ให้แรงบันดาลใจในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้คุณยิ้มได้ง่ายขึ้นและเป็นสุขมากขึ้น มีคำกล่าวว่า มีความคิดดีๆก็เหมือนกับมีเพื่อนแท้ และการมีความคิดดีๆในทุกๆวันก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะปลูกความคิดให้ความรู้สึก ปลูกความรู้สึกให้การกระทำ ปลูกการกระทำให้นิสัย ปลูกนิสัยให้บุคลิกภาพ ปลูกบุคลิกภาพกำหนดชะตาชีวิต เลือก1ใบ เพื่อเป็นข้อคิดสำหรับวันนี้